สวัสดีค่ะ เราบริษัท M D Soft นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานแท็บ Messaging ในระบบ OpenERP กันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราล็อกอินเข้าสู่ระบบ OpenERP เข้ามาแล้วนะคะ แท็บแรกที่เราจะเจอก็คือแท็บ Messaging นะคะ ซึ่งในแท็บนี้นะคะเป็นเครื่องมือสำหรับส่งข้อความติดต่อกันภายในบริษัทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประกาศข่าวสารหรือว่าการแจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆ หรือว่าส่งข้อความกันเป็นกลุ่มภายในบริษัทก็สามารถใช้งานในแท็บนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งในแท็บ Messaging เนี่ยจะมีส่วนการใช้งานหลักๆอยู่ สาม ส่วนด้วยกันนะคะ คือส่วนที่ หนึ่ง คือส่วนของแท็บ Messaging นะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีแท็บการใช้งานย่อยๆอยู่ สี่ ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่ หนึ่ง ค่ะเป็นส่วนของ Inbox นะคะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเปรียบเสมือนแท็บที่แสดงความเคลื่อนไหวของข้อความของเรา เมื่อมี user อื่นๆตอบกลับ หรือว่าส่งข้อความมาหาเราข้อความนั้นๆก็จะแสดงที่ส่วนนี้นะคะ ทั้งนี้นะคะการใช้งานในแท็บนี้ยังสามารถสร้างข้อความเพื่อที่จะส่งไปยังผู้รับท่านอื่นๆได้ด้วยเหมือนกัน ก็จะคล้ายๆกับการส่งอีเมลนะคะ ค่ะสำหรับการใช้งานนะคะใช้ได้ง่ายๆ โดยการคลิกที่ปุ่ม Compose a new message นะคะ จากนั้นนะคะระบบก็จะแสดงหน้าจอสำหรับสร้างข้อความขึ้นมาให้กับเรา ส่วนแรกที่เราจะใส่ก็คือ ใส่ชื่อผู้รับนะคะ ชื่อผู้รับข้อความนี้เป็นใครนะคะสำหรับผู้รับข้อความนะคะ เราสามารถเพิ่มได้มากกว่า หนึ่ง คนนะคะ อย่างเช่นตอนนี้นะคะเรากำลังเพิ่มผู้ผู้รับข้อมูลข้อความนี้นะคะสองท่านด้วยกันก็คือท่านของคุณนรินทร์กับคุณลูกน้ำนะคะ จากนั้นนะคะมาเพิ่มหัวข้อของเรื่องที่จะส่งข้อความนี้ไปยังผู้รับสองท่านนี้นะคะ เช่นค่ะ เมื่อเรากำหนดหัวข้อเสร็จแล้วเราก็มาใส่รายละเอียดของข้อความที่จะแจ้งไปยังผู้รับสองท่านนี้นะคะ เช่นถ้าเกิดว่าเราที่เราต้องการจะแนบไฟล์เอกสารหรือว่าไฟล์รูปภาพไปกับข้อความนี้ด้วยนะคะ เราก็สามารถทำได้เหมือนกัน โดยคลิกที่ปุ่ม attachment นะคะ จากนั้นก็เลือกไฟล์เอกสารที่เราต้องการจะส่งหรือว่าแนบไฟล์เข้าไปกับ ข้อความนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็กดที่ปุ่ม Send ค่ะ เพื่อเป็นการส่งข้อความนี้ไปยังผู้รับสองท่านที่เราเลือกไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ถัดมาค่ะ เป็นแท็บ To me นะคะ แท็บแท็บนี้นะคะก็จะเป็นแท็บที่แสดงข้อความที่ user ท่านอื่นๆ ส่งข้อความมาหาเรานะคะ อย่างเช่นเมื่อสักครู่นะคะ เราส่งข้อความ ไปยัง ผู้รับสองท่านก็คือคุณนรินทร์กับคุณลูกน้ำนะคะ ข้อความนั้นก็จะไปเด้งในส่วนของแท็บ To me ของของสองท่านนั้นนะคะ หรือว่าถ้ามีผู้ใช้งานท่านอื่นเนี่ยส่งข้อความหาเรานะคะ ข้อความนั้นก็จะแสดงที่แท็บ To me นะคะ อย่างอย่างเช่น ข้อความที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นข้อความเอกสารสำคัญนะคะ ผู้ส่งก็คือคุณนรินทร์กับ ส่งมาให้ใคร ส่งมาให้แอดมินนะคะ ในในข้อความแต่ละข้อความนะคะ เราสามารถเพิ่มเก็บเข้ามาไว้ใน list ของเราได้นะคะ หรือว่าเราเรียกว่า to do หรือว่าจะตอบกลับข้อความนี้ ก็ได้เหมือนกัน โดยคลิกที่เครื่องหมาย ชี้ไปทางขวามือนะคะ หรือว่าเรียกเราเรียกกันว่าปุ่ม reply นะคะ จากนั้นเราก็พิมพ์ข้อความเพื่อที่จะตอบกลับข้อความนี้ไปได้เลยนะคะ อ่าหรือว่าเราจะแนบไฟล์เข้าไปกับ ข้อความนี้ได้เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วก็กดที่ปุ่ม send อ่าก็จะเป็นการตอบกลับข้อความแล้วนะคะ หรือว่าเรารู้แล้วข้อความนี้เราอ่านแล้วเราอยากจะให้ข้อความเนี่ย เป็นเหมือนกับว่าบันทึกว่าเออเราเราอ่านข้อความนี้แล้วนะเราก็กดเครื่องหมายถูกตรงที่ข้อความนั้นนะคะ อ่า แบบนี้ค่ะ แท็บถัดมานะคะแท็บ To Do ค่ะ อย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะว่าแท็บ To Do ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเก็บ list รายการข้อความที่เกี่ยวข้องกับเราไว้ในในส่วนที่เป็นบันทึกเหมือน มันก็เหมือนกับว่าเป็นการบันทึกข้อข้อความนั้นๆไว้เป็นไว้เป็นบันทึกส่วนตัวของเรา หรือว่าเราจะเพิ่มข้อความนั้นเก็บไว้ใน To Do ของเราก็ได้ อย่างเช่น วันนี้เราจะบอกว่าวันนี้ เราต้อง อ่ะแบบนี้นะคะ สมมติว่าเราเราอยากจะแนบไฟล์เข้าไปด้วยก็ทำได้เหมือนกัน ก็แค่กดที่ปุ่ม attach file นะคะ แล้วก็เพิ่มเอกสาร อ่ะเข้าไป เสร็จแล้วก็กดปุ่ม send ซึ่งข้อความที่เราสร้างไว้ในแท็บ To Do ค่ะ ก็จะเก็บไว้ไว้เป็นของของเรานะคะ จะไม่ถูกไปส่งไปที่ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แท็บถัดมาค่ะ แท็บ Archive แท็บ Archive ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเมนูที่เก็บบันทึกข้อความต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อความที่ถูกส่งมาจาก User ท่านอื่น หรือว่า จะเป็นข้อความที่เราเป็นผู้ส่งไปหา User ท่านอื่นๆ ก็เช่นเดียวกัน ก็จะถูกเก็บบันทึกไว้ที่แท็บ Archive นี้เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเก็บไว้หมดเลยรายละเอียดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหัวข้อข้อความหรือว่าการตอบกลับข้อความนะคะ ก็จะถูกเก็บไว้ในส่วนนี้เหมือนกัน ส่วนที่สองค่ะ ส่วนถัดมาส่วนของ Organizer นะคะ ส่วนของ Organizer เนี่ยก็จะเป็นเมนูของ Calendar ซึ่งมันจะเป็นปฏิทินการนัดหมายของบริษัทของเรานะคะ ซึ่งเท่ากับว่า จะเหมือนกับว่าเป็นการแสดงข้อมูลการนัดหมายของบริษัทของเรา ค่ะว่าวันวันที่นี้มีนัดหมายอะไรบ้าง จะต้องไป meeting ที่ไหนบ้าง มีนัดพบลูกค้าวันไหนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถติดตามการนัดหมายของบริษัทเราได้จากเมนูนี้เหมือนกันนะคะ หรือว่าเราจะเพิ่มข้อมูลการนัดหมายลูกค้าของเราไว้ในปฏิทินนี้ เพื่อเพื่อที่จะเป็นการแจ้งให้กับผู้ใช้งานท่านอื่นๆ หรือว่าเซลล์ท่านอื่นเนี่ยทราบด้วยเหมือนกันว่าเนี่ยเราจะในวันนี้เราจะมีนัดลูกค้านะ หรือว่า เราจะมีนัดประชุมของบริษัทหรือประชุมแผนกของเราวันนี้วันนี้บ้างนะคะสำหรับการเพิ่มข้อมูลการนัดหมายนะคะ เราสามารถเพิ่มได้ง่ายๆ โดยคลิกที่วันที่เราต้องการนัดหมายหนึ่งครั้งนะคะ อย่างเช่น อย่างเช่นเราจะต้องการนัดลูกค้า นัดพบลูกค้าในวันที่หกนะคะ เราก็คลิกที่ปฏิทินในวันที่หกนะคะ จากนั้นระบบก็จะแสดงหน้าจอให้เพิ่มข้อมูล ของการ นัดหมายนะคะ โดย สิ่งแรกที่เราจะต้องเพิ่มก็คือเพิ่มชื่อว่าชื่อข้อมูลการนัดหมายชื่อนัดหมายนะคะ ว่าเราจะนัดหมายเกี่ยวกับอะไร เช่น นัดประชุมแผนกเซลล์อย่างนี้ ผู้ที่เข้าร่วมประชุมเป็นใครบ้างนะคะ เราก็เลือกจากช่อง attend ได้เลย อย่างเช่นคุณนรินทร์ คุณลูกน้ำนะคะ ก็จะเป็นผู้เข้าร่วมประชุมด้วย ถัดมานะคะแท็บ Meeting Detail คือเป็นแท็บเอาไว้ระบุช่วงเวลาที่จะต้อง นัดหมายในนัดหมายนี้นะคะ กดขึ้นมาก็จะเป็นปฏิทินนะคะ นัดวันที่หกช่วงเวลา สิบสามนาฬิกานะคะ ระยะเวลาในการ ระยะเวลาในการทำงานของนัดหมายนี้ นัดประชุมนี้ประมาณคร่าวๆประมาณกี่ชั่วโมงนะคะ เราก็ใส่เป็นจำนวนชั่วโมงไปได้เลย หรือว่านัดนี้เป็นนัดทั้งวัน เราก็กดที่ ติ๊กที่คำว่า all day ได้เลยนะคะ ผู้รับผิดชอบของนัดหมายนี้เป็นใครนะคะ ก็สามารถใส่ใส่ชื่อลงไปได้เลย สถานที่นัดหมายเป็นที่ไหนนะคะ ก็กรอกเข้าไปที่ช่อง location อ่ะอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วหากมีรายละเอียดเพิ่มเติมที่จะแจ้งให้ให้กับ จะแจ้งให้กับผู้ที่เข้าร่วมประชุมทราบ หรือว่าแจ้งแจ้งไว้เพื่อแบบว่าเวลาคนที่เขาเข้ามาเช็คดูข้อมูลหรือรายละเอียดต่างๆค่ะ เราก็เพิ่มข้อมูลในในส่วนของ description ไว้ได้เลยนะคะ เช่น หรือว่าถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะหรือเพียงแค่นี้ก็เป็นการเพิ่มข้อมูลของการนัดหมายเสร็จแล้วนะคะ ก็กดที่กดปุ่ม Save นะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มบันทึกการนัดหมายลงในปฏิทิน สังเกตว่าในวันที่ หก นะคะ จะมีแท็บสีส้มๆขึ้นมาหนึ่งแท็บก็คือนัดประชุมแผนกขาย ก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลการนัดหมายเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วในแท็บในในในข้อมูลปฏิทินการนัดหมายนะคะ ในส่วนถัดมาค่ะในส่วนของ My Groups นะคะ My Group ก็จะเป็นส่วนที่แสดงข้อเป็นส่วนที่ใช้สำหรับการสร้างกลุ่มสนทนา หรือว่าเป็นการติดตามกลุ่มกลุ่มการแชทหรือการสนทนาภายในบริษัทของเรานะคะ ว่าเราเนี่ยไปมีมีกลุ่มสนทนากลุ่มอะไรบ้าง มีอย่างเช่นแท็บนี้ Company News นะคะ ก็เป็นกลุ่มสนทนากลุ่มหนึ่งที่เป็นการสร้างขึ้นมาภายในบริษัทของเรานะคะ หรือว่าเราจะต้องการสร้างกลุ่มสนทนาเฉพาะของเราขึ้นมาเองก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ กดโดยเราไปกดที่ปุ่มที่แท็บ Join a Group นะคะ มันก็จะแสดงหน้าต่าง แสดงรายการกลุ่มสนทนาอื่นๆที่มีภายในบริษัทของเรานะคะ ขึ้นมาให้ เสร็จแล้ว ถ้าเราต้องการจะสร้างเองใช่ไหม เมื่อกี้เราหนูว่าเมื่อกี้เราจะสร้างกลุ่มสนทนาเอง เราก็คลิกที่ปุ่ม Create ค่ะ จากนั้นก็กรอกชื่อ ชื่อกลุ่มการสนทนาของเรานะคะเสร็จแล้วเราอยากจะเพิ่มคำจำกัดความหรือว่าอาจจะมีข้อความส่วนอื่นเสริมเข้ามาเป็นการบอกแจ้งบอกบอกรายละเอียดของกลุ่มการสนทนานี้เราก็สามารถใส่ที่ช่อง Topic Discuss ได้เลยนะคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะมากำหนดความสำคัญหรือว่ากำหนดความสำคัญของกลุ่มหรือว่ากำหนด จากนั้นนะคะเราก็มากำหนดความเป็นส่วนตัวของกลุ่ม เพื่อที่จะดูว่ากลุ่มของเราเนี่ยที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นกลุ่มแบบสาธารณะ หรือว่ากลุ่ม private หรือว่าจะต้องเป็นกลุ่มที่จะต้องเลือกผู้ใช้งานเข้ามาใช้งานในกลุ่มนี้นะคะ ในที่นี้หนูขอเลือกเป็นกลุ่มแบบ Public นะคะ จากนั้นนะคะเราสามารถเพิ่มรูปภาพประจำกลุ่มสนทนานี้ได้เหมือนกันนะคะ สมมติเราใช้เป็นรูปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็กดที่ปุ่ม Save ค่ะ แค่นี้นะคะ กลุ่ม กลุ่มสนทนาที่เราสร้างขึ้นมาค่ะ ก็จะถูกบันทึกเอาไว้ในระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามากดที่แท็บ Join Group อีกครั้งหนึ่งก็จะก็จะเห็นว่ากลุ่มสนทนาลูกค้าสัมพันธ์ที่เราสร้างขึ้นไว้เมื่อสักครู่ค่ะ ก็จะแสดงที่ส่วนนี้ด้วย หากเรามีการติดตามกลุ่มสนทนานี้ไว้แล้วนะคะ กลุ่มสนทนานี้ก็จะมาแสดงที่แท็บ My Group ของเราอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเมื่อสักครู่ตรงนี้ พอเราเลือกกลุ่มลูกค้าสัมพันธ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มการสนทนาได้เลย เหมือนการเข้าเหมือนการสร้างกลุ่มแชทในแอปพลิเคชันต่างๆอะค่ะ ที่เราสร้างกลุ่มไว้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราอ่ะเราก็มาเพิ่มข้อความที่จะส่งไปหาสมาชิกท่านอื่นที่มาติดตามกลุ่มของเรานะคะ แล้วก็ลูกผู้ใช้งานท่านนั้นก็จะได้รับแจ้งเตือนข้อความนี้เหมือนกันแบบนี้นะคะ ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็ ก็เป็นการใช้งาน การใช้งานในแท็บของ My Group นะคะ ก็ใช้งานง่ายๆ ค่ะ สำหรับการแนะนำวิธีการใช้งานในแท็บของ Messaging ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ